สวัสดีครับผมบอลใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำที่ไม่ต้องเจาะไม่ต้องต่อท่อแค่เพียงเติมน้ำแล้วก็เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยผมแนะนำเจ้าเครื่องนี้เลยครับเครื่องกรองน้ำ Philips ADD 6910ระบบกรองแบบ RO All in One ที่ล้ำสมัยช่วยขจัดสิ่งปนเปื้อนได้สูงสุด 99.999% มี UV-LED จะทำงานโดยอัตโนมัติทุกๆชั่วโมงขจัดแบคทีเรียได้ถึง 99.9% เพื่อหลีกเลี่ยงมลพิษตกค้างมีระบบ Clean Smart แจ้งเตือนเมื่อถึงเวลาเปลี่ยนแผ่นกรองโดยอัตโนมัติและมีใบรับรองเพื่อเสริมความมั่นใจในคุณภาพของน้ำ ผมพามาทำความรู้จักกับเจ้าเครื่องกรองเครื่องนี้นะครับอันดับแรกเลยคือตัวนี้นะครับเป็นถาดรองตัวนี้เอาไว้รองแก้วต่างๆนะครับเขาจะใช้ระบบแม่เหล็กแบบนี้ สามารถดูดเข้าเครื่องแบบนี้ได้เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นแท้งน้ำนะครับหรือว่าถังน้ำเนี่ยใส่ได้ทั้งหมด4ลิตรด้วยกันนะครับพอใส่เต็มแล้วจะขึ้นว่า max จะมีเส้นขีดอยู่นะครับว่า max แล้วก็เติมถึงแค่ max ก็พอนะครับเปิดออกมานะครับแล้วก็เอาไปรองน้ำที่เป็นน้ำประปาได้เลยนะครับโดยตรงเพราะตัวนี้เอาไว้กรองน้ำประปาโดยเฉพาะเลยนะครับ เรามาดูการใช้งานนะครับตรงนี้เป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดเลยนะครับใช้งานได้ง่ายมากๆด้านขวาผมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของปริมาตรน้ำนะครับผมลองกดให้ดูตรงนี้ก็มีตั้งแต่150มิลลิลิตรนะครับ210มิลลิลิตร300มิลลิลิตรแล้วก็500มิลลิลิตรถ้าเราอยากได้น้ำเยอะกว่านั้นนะครับเราแค่กดค้างตรงปุ่มน้ำตรงนี้นะครับกดค้าง3วิก็จะได้น้ำที่ปริมาณของลิตรหนึ่งนะครับก็คือได้สูงสุด1ลิตรนะครับมาดูด้านซ้ายผมนะครับด้านซ้ายผมเนี่ยก็จะเป็นอุณหภูมิน้ำซึ่งอุณหภูมิน้ำเนี่ยถ้าเป็น ambient ก็คืออุณหภูมิห้องนะครับห้องเราตอนนี้เท่าไหร่เขาก็จะขึ้นองศาบอกอย่างห้องเราตอนนี้30องศาอุณหภูมิน้ำก็จะอยู่ที่30องศานะครับแล้วก็45ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าน้ำอุ่นนะครับเหมาะสำหรับชงนมเด็กหรือว่าคนที่ชอบกินน้ำแบบไม่ลวกปากครับเป็นน้ำอุ่นๆกำลังดีนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว85องศานะครับเอาไว้เกี่ยวกับชงชานะครับใครมีถุงชาชอบกินชาเนี่ยผมว่าอุณหภูมินี้กำลังดีแล้วก็ตัวบนสุดนะครับจะเป็น95องศานะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นน้ำร้อนเลยเอาไว้ชงกาแฟนะครับแล้วก็เอาไว้ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เป็นถ้วยแบบนี้ก็ได้นะครับผมว่ามันใช้งานง่ายมากเลยเดี๋ยวผมกดเป็นน้ำร้อนให้ดูนะครับผมวางแก้วตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกเป็นอุณหภูมิสูงสุดเลยคือ95องศาแล้วก็เลือกเป็น300มิลลิลิตรนะครับ ผมลองกดดูนะ มันจะมีเสียง 2 ครั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมี Safety Lock อยู่นะครับ Safety Lock เนี่ยก็คือเอาไว้ล็อกไม่ให้แบบเด็กมากดเล่นนะครับ เพราะว่าน้ำมันร้อนเนี่ยเดี๋ยวน้ำก็จะลวกเด็กได้นะครับ ผมต้องกด Safety Lock ออกก่อน แล้วผมก็กดน้ำตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะได้น้ำร้อนในอุณหภูมิ 95 องศามาแล้วนะครับทำความร้อนภายใน 3 วินาทีด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเครื่องนี้นะครับจะประหยัดเวลาในการทำน้ำร้อนมากๆเลย เท่านี้เราก็จะได้น้ำร้อนในการชงกาแฟแล้วนะครับ ใครมีขวดน้ำประเภทนี้นะครับ ก็สามารถกรองน้ำดื่มได้ปกติเลยนะครับ จะดื่มน้ำปกติแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมลองกดให้ดูเป็น ambient นะครับนี่แล้วก็เลือกเป็น 500 มิลลิลิตรนะครับ นี่ อันนี้ 500 มิลลิลิตรนะครับ เราก็ปิดฝานะครับ จะดื่มน้ำในอุณหภูมิห้องปกติก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ดื่มในวันรุ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมพามาดูฟิลเตอร์หรือว่าไส้กรองของเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะอยู่กลมๆด้านบนแบบนี้นะครับ วิธีการถอดออกมาก็แค่กดตรงนี้นะครับ ฝาจะเด้งออกมา เราก็จะเจอตัวนี้แล้วนะครับ ไส้กรองเราแค่บิดหมุนออกมานะครับ พอหมุนขึ้นมาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้ ตัวนี้นะครับ เรียกได้ว่า all in one สุดๆเลยครับ 1 ชิ้นนะครับ จะมี 5 ชั้นกรองด้วยกันนะครับ อยู่ภายใน เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำที่ได้มาจะแบบสะอาดบริสุทธิ์มากๆเลยนะครับ ตัวนี้ทาง Philips เคลมว่าใช้งานได้ 1 ปีด้วยกันนะครับ พอ 1 ปีเนี่ยเราก็ซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยน ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับ พอเปลี่ยนปุ๊บวิธีการใช้งานก็คือเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ทางช่องนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็หมุนบิดลงไปนะครับ จนเข้าล็อกตรงนี้เราก็ปิด แค่นี้นะครับ แล้วก็สามารถใช้กรองต่อได้แบบสบายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยยกย้ายได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้หนักแค่ 5 กิโลเองครับ ผมว่ามันเหมาะกับงานที่เป็นงานบ้านสำหรับครัวที่แบบจะไว้ข้างซ้ายข้างขวาดี หรือว่าไว้ตรงแพนทรีนะครับ หรือใครมีแพนทรีชั้น 2เนี่ยก็สามารถยกเจ้าเครื่องนี้ไปใช้งานชงกาแฟชงชาได้เลยนะครับ แต่ผมว่าที่เหมาะที่สุดสำหรับใช้งานเจ้าเครื่องนี้นะครับ คืองานคอนโดครับ เพราะงานคอนโดเนี่ยพื้นที่ไม่ใหญ่ แล้วก็สามารถยกย้ายได้ง่ายและที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องต่อท่อ แค่เพียงเติมน้ำแล้วก็เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานได้ เจ้าเครื่องนี้นะครับเขารับประกันให้ 2 ปีด้วยกันนะครับ ผมว่าใช้งานยาวๆ สบายๆได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปแนวนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง Ballsilver Interior and Design ส่วนใครสนใจเจ้าเครื่องกรองน้ำ Philips ADD 6910 เครื่องนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อและก็โปรโมชั่นดีๆไว้ที่ description EP หน้าจะเป็นงานออกแบบบ้านออกแบบคอนโด หรืองานตกแต่งออกแบบอะไร ตามผมไปชมใน EP หน้า ขอบคุณครับ